insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สุรนันทน์ เวชชาชีวะ ยืนยันพรรคสร้างอนาคตไทย เสนอสมคิดเป็นนายก ไม่ร่วมสังฆกรรมประยุทธ์เด็ดขาด ลั่นพร้อมเป็นฝ่ายค้าน หากบิ๊กตู่เป็นนายกอีก เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรนันทน์ เวชชาชีวะ กรรมการบริหารพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า เมื่อวานผมเกือบลาออกจากพรรคสร้างอนาคตไทย เรื่องที่ทำให้ผมต้องคิดตัดสินใจเช่นนั้น เป็นผลพวงมาจากการประชุมคณะกรรมการบริหารที่มีการถกเถียงในจุดยืนเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผมให้ความเห็นว่าหากพรรคได้รับเสียงคะแนนเพียงพอได้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า ที่นั่งตามกำหนด และสามารถเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกได้ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เสนอชื่อดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ตามที่พรรคเสนอต่อประชาชนในการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่พรรคขนาดใหญ่ที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และขอคำยืนยันว่าจะไม่ยกมือให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ว่าในกรณีใด มีการเสนอความเห็นพอสมควร แต่มีกรรมการท่านหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนาม บอกข้อเสนอของผมเป็นปาหี่ ซึ่งผมรับไม่ได้ สำหรับถ้าอะไรจะเป็นปาหี่ ก็คือการหักหลังประชาชนที่ลงคะแนนให้พรรคเพื่อให้ดอกเตอร์สมคิดเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นอย่างน้อยในรอบแรกของการซาวเสียงในสภา พรรคควรแสดงจุดยืนที่มุ่งมั่นตามที่ประชาชนที่เลือกพรรคต้องการสำหรับพลเอกประยุทธ์นั้น ผมเคยได้ร่วมงานด้วย ท่านเป็นคนเก่งและมีความตั้งใจดี แต่หนทางขึ้นสู่อำนาจมาจากรัฐประหาร ซึ่งผิดหลักการอุดมการณ์ของผม ที่เลวร้ายกว่าคือการถือครองอำนาจที่ยาวนาน ไม่คืนอำนาจให้กับประชาชน ตามวิถีประชาธิปไตย จนตกอยู่ในวังวนของอำนาจนิยม ไม่สามารถบริหารจัดการได้ และนำมาซึ่งความเสียหายต่อประเทศชาติในทุกมิติ ถ้าพรรคสร้างอนาคตไทยไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์อีก ผมก็ร่วมสังฆกรรมด้วยไม่ได้ ดีที่ดอกเตอร์อุตตมะสาวนายน หัวหน้าพรรค ซึ่งผมนับเป็นเพื่อนคนหนึ่ง มานั่งเคลียร์ใจ รับฟังมุมมองของผม และยืนยันกับผมว่า หนึ่ง พรรคจะสนับสนุนดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ เพราะเป็นคนเดียวเท่าที่เห็นขณะนี้ที่จะพาประเทศด้วยชุดความคิดที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน และจัดระบบเศรษฐกิจสังคม และการเมืองให้เข้าที่เข้าทาง ประเทศเดินหน้าไปได้ สอง พรรคจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี และไม่เข้าร่วมรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีก สาม พรรคพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก สี่ หัวหน้าพรรคไม่มีข้อตกลงใดๆในทางลับกับฝ่ายทหารในการตั้งพรรคและทำงานการเมืองดอกเตอร์อุตมะขอให้ผมร่วมงานต่อและช่วยกันสร้างพรรคทางเลือกให้กับประเทศและประชาชน ผมรับปากไม่ใช่เพราะผมต้องการตำแหน่งหน้าที่อำนาจใดๆ แต่วันนี้ประเทศต้องการชุดความคิดใหม่ๆ ต้องการคนที่มีประสบการณ์ มีบทเรียนทั้งดีและพลาดพลั้ง เพื่อจะได้ใช้องค์ความรู้นั้นมาแก้ไขปัญหาที่หมักหมมมายาวนานผมไม่ต้องการทำการเมือง ผมก็กลับมาทำร้านกาแฟของผมได้ ไม่เดือดร้อน ผมยืนยันว่าผมเชื่อในอุดมการณ์ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยทางการเมืองเท่านั้น ที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ หากบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย โอกาสทางเศรษฐกิจของคนตัวเล็กตัวน้อย ก็จะไม่มี มีแต่อภิสิทธิชน และทุนใหญ่ที่อยู่ใกล้ศูนย์อำนาจเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ก็สู้กันต่อไป ผมสัญญาว่าผมจะยึดมั่นในอุดมการณ์และทำให้ดีที่สุด สุดความสามารถ เพื่อให้อนาคตของลูกหลานไทยสดใส มีอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ